สวัสดีจ้า ไปและจ้ะคนโคราชพานัว มันได้จะกินข้าววันนี้ น้ำพริกน้ำปูตำเองจ้ะ แล้วก็มีแกง เอ่อแกงเห็ด ผักกองเห็ดใส่ชะอมใส่ผักชีลาว แกงแบบป่าๆบ้านเองแหละ น่าสดๆเด้อจ้ะวันนี้เพราะว่า ต้องทำความสะอาดบ้านมีออเดอร์เข้ามา ติดๆกันเลยมีเวลาทำงานบ้านมีวันนี้วันเดียว เดี๋ยวก็ต้องกินข้าวเสร็จที่ต้องรีบทำ มาเด้อมาเด้อหาข้าวมากินแล้วกันจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามา มาเอาตอน กี่โมงอะ หกโมง แต่ว่า มันมีวันศุกร์ วันศุกร์จองสิบเอ็ดคนแต่ก็เป็นผู้ชายทั้งกรุ๊ปเลยไงมันสั่งหลาย เลยต้อง เดี๋ยววันนี้ทำรีบทำงานบ้านเสร็จก็จะออกไปซื้อของ กับซูเปอร์มาร์เก็ต อยากกินน้ำปู ผักจากไอ้จิ้มจุ่มเหลือ คือพริก ง่ายๆเนาะมันพริกขี้กาเองนี่แหละ เพียงแต่ใส่น้ำปูเข้าไปเฉยๆ ทั้งเรียนยาแกะเลย ตอนแรกก็รุน ต้องรีบทำ กับข้าวส่งลูกค้า กลับมาตัวโรงเรียน ก็รีบทำ ตอนค่ำไปต่อให้สามีส่งกับข้าวแทน อืม อร่อยมาก อืม ที่บอกว่า น้ำพริกกระเพ็ด แกงกะหล่อน เข้ากันคัก ตกละตกละโอ้ยขอโทษด้วยจ้ะ ผ่าชิด คุณจะได้ออกกำลังกายสุดเนี่ย คนเคยออกอ่ะมันไม่ได้ออกมันเหมือนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสองอาทิตย์ อืม เกือบสามอาทิตย์ ไม่ได้ออก แผลปิดละ ผักต้มก็อร่อย อร่อยมากเลย หอมผัก ผักชะอมกับผักไอ้เนี่ย ผักชีลาว มันไม่มีอีออมไง ใส่ผักชีลาวแทนก็อร่อย อืม พริกลูกลูกโดดลอยเต็มเลย ตำใส่พร้อมโรยพร้อม คล้ายๆเห็ด นางฟ้าบันเองอะจ้ะใส่เห็ดหูหนูได้เนี่ย กินให้ได้ วันละฟองหรือสองฟอง ต้มให้ทุกวัน เมื่อก่อนไปบ้าน เห็นน้องต้มให้แม่ กินทุกวันเลยแม่ ก็เลยสงสัยไง เมื่อก่อนนี้คิดว่าคอเลสเตอรอลมันหลายเนาะ แต่คนแก่กิน หมอก็สั่งให้แม่กินนะ ความดัน ค่าไตแล้วพวกนั้นดีขึ้น แต่คนอยากลดน้ำหนัก คุมอาหารได้ถึงนี่นะ หลายอย่าง เมื่อก่อนก็กลัวไง อืม คอเลสเตอรอลไข่แดงเยอะมากแต่เป็นคนที่ชอบกินไข่แดงไง ไม่ได้กลัวอ้วนนะจ๊ะไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นเลยแต่แบบ ก็ต้องระวังเนาะ เดี๋ยวไม่กินสบายหรอก เป็นคนไม่ชอบไข่ นะถึงต้องชิม กินแบบไข่ดาว ราดเขาก็กะเพราเราทำปลาพี่กินได้เยอะ ไข่ต้มเนี่ย ชาวทำก็ต้องยำถึงจะกิน ไข่เจียวก็ พูดภาษาบ้านฉันก็ชาติหนึ่งที่กินทักทีอะจ้ะ เป็นคนไม่ชอบไข่จริงๆแต่พอเองได้ไป ศึกษาแล้วเองมาคิดทำน่ะ เขาเล่าให้ฟังอย่าไปเชื่อต้องทดลองเอง ความรู้สึกของเจ้าของ ก็เลยเรามาลองทำ หนึ่ง โทษจ้ะขอโทษ คือผมจะร่วงเยอะมากมันเกิดจากการที่ว่าอันที่เข้าใจได้คือเองทำสีผมมันงอกเนาะ มันก็ร่วงเกินไงเขาบอกลองกินไข่ดู กินให้ได้ ขอโทษจ้ะ ก็เลยกิน จากไข่ร่วง แบบเยอะๆดีขึ้น เองจะสังเกตตอนไหนรู้ไหม ตรงตะแกรงรองน้ำ พระสามีเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้อาบน้ำทีหลังเธอ เธอยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องน้ำเธอออกมาแล้วเนี่ย สระผมออกมา ปกติ เต็มเลย ต้องเรียกให้เองไปเก็บก่อนนางถึงจะอาบ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยนางว่า เธอเก็บทิ้งแล้วเหรอไม่ได้เก็บทิ้งไม่หลุมันไม่ร่วงมันจะร่วงใช่ปะ มันจะร่วงเวลาเอง ปกติฉันเป็นคนที่ว่า สระผมวันเป็นวันถ้าวันไหนทิ้งไว้สองวันมันจะพันกันตั้งปลายเนาะเพราะผมมันแห้งอยู่แล้ว ก็พยายามที่จะไม่ให้มันแห้งเอามาพยายามที่จะไม่ให้มันก็ลด คือพูดว่ามันลดได้เยอะเลยอะ เจ้าไข่ จริง เพราะอย่างอื่นอะฉันก็ใช้ปกตินะ อะไรแปลกๆอะไรเลยแล้วก็ เพิ่งมาเริ่ม เมื่อก่อนเองอยู่หน่วยมีร้านทำผมเองก็ตอนนี้ก็มีแต่แพงมาก ตั้งแต่มาตัดสี่ห้าครั้งแล้ว ผมยาวเร็ว เล็บยาวเร็ว แล้วก็เออ เองสังเกตดูว่าเออมันลดได้จริงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เองไม่ได้เข้าร้านทำผมอะ ลายเองไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่สีบ่อยมันก็แห้งเนาะ ก็มักไปแล้วหาวิธีมักนู่นนี่นั่นจนกระทั่ง ลองไปลองมาก็เลยมาเจอน้ำมันมะพร้าวสกัด วาสลีนเนี่ย อืม มะนาวไข่ ก่อนจะใช้โยเกิร์ต ใช้น้ำผึ้งไข่ไข่แต่ตอนนี้ลองมาใช้ไอ้นี่เอ่อ น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวเวลาเองใส่เข้าไปเนี่ยเป็นไข่นะ มันเป็นไข่เองก็ไม่ต้องเองอะ ขยำขยำไปกับหัวเองก่อน ก่อนที่เองจะเอา แล้วก็ตีไข่ตีไข่ก็น้ำมะนาวให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ไอ้นี่ไปนิดนึงใส่จริงๆแล้วฉันเอาวาสลีน วาสลีนมันนิ่มอยู่แล้วเนาะ วาสลีนกับน้ำมะพร้าว ขยำขยำก่อน ลองทำดูด้วย เนี่ยมันดีขึ้นนะ เมื่อก่อนที่แบบขอโทษจ้ะ คือ เป็นคนที่ว่าบ้าผมอะไม่ใช่บ้าถึงขนาดขาดสตินะไม่มีความรู้สึกว่า ถ้าผมเองไม่ดีผมเองไม่อยากออกไปไหนเลยฉันนิสัยของฉันนะนะ ก็เลย ตอนนี้ดีขึ้นเยอะ กินไข่มาผมก็ไม่ร่วง ร่วงไหมร่วง จะร่วงบอก อะไรร่วงไปก็ก๊อกน้ำได้อะเมื่อก่อนไม่ นักเรียนอะ คือยุกอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่มี ก็ ฉันพยายามกินไข่มาได้สามสี่เดือนแล้วได้ผลเร็วนะ จริงๆน้ำมันนี่ก็ได้ เอ่อ oil พวก oil อะไรพวกนี้ของเล็กน้อย baby oil หรืออะไรพวกนี้ น้ำมันเอ่ออะโลเวล่า ว่านหางจระเข้ใช้ก็ได้ มาอยู่แรกๆเองก็มากูรู้จะซื้อยังไงพูดกันเป็น รอสามีอย่างเดียว พอตอนหลังอ่ะ ถามน้องๆบอกพี่ร้านอืม pharmacy ก็มี แต่ pharmacy ก็นี่ก็คือถ้าเป็นพวกนี้เองสามารถซื้อได้เลยแต่เป็นพวกยาเนี่ยจะไปขอใบจากแพทย์ ใบสั่งยาจากแพทย์มาซื้อ ก็ไปได้วัสลีนมาเออดีใจแก ได้วัสลีนมาก็หาน้ำมะพร้าวเขาเรียกน้ำมะพร้าวสกัดอ่ะ มันมี ไปเดิน ก็ห้าง มันเป็นรูปมะพร้าว ผ่าครึ่งลองดูด้วยว่า เอาตัวทับตายไปเป็นภาษาไทยอ๋อได้ละเนี่ย เนี่ยนากระทานะเนี่ย เพราะฉันนวดนาทุกวันก็มือ มือมือเนี่ยคือเวลาตอนตื่นเช้ามาเองใช้ วาสลีนกับน้ำมันมะพร้าวสกัดอะผสมรวมกันแล้วก็นวด ดีขึ้นเยอะจ้ะนวดทุกวัน ฉันน่ะปกติฉันนวดหน้าทุกวันอยู่แล้ว อืม ตีนพวกนี้มันหาย แต่ถ้าว่าเองมี ออยอะไรพวกเนี้ยหรือ น้ำมันมะพร้าวหรืออะไรอะ วัสลีนอะเวลาเองนวดมันไม่แห้งถ้าเองนวดแห้งๆหรือเองใช้ พวกแกมีเซรั่มอะไรก็ได้ที่แกใช้ ใส่ลงไปแล้วก็นวด พอมันแห้งแล้วก็ใส่อีกอย่าให้มันพอมันแห้งแล้วก็มันจะหนืดอะ ผิวหน้ามันจะเสียมันจะทำให้เป็น รอยช้ำและหนังตาฉันมันตก ห้าสิบสองแล้วมันตกลงมาแบบ มันมีความรู้สึกตกเห็นเยอะได้แล้วก็ใช้วิธีการนวดอ๋อมาทุกวัน นวดได้สองเวลาจ้ะเช้ากับค่ำไม่ต้องทำมาก พอออกกำลังกายอยู่แล้วไงแต่แต่ตื่นเช้ามา เองเข้าห้องน้ำ ถ้าเป็นช่วงออกกำลังกายจะเปลี่ยนชุด นวดหน้าไปในตัว จะได้ไปสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนอันดับแรกเลย ถ้าทำอะไรเสร็จแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิ จากนั้นก็ออกกำลังกายต่อ เองก็ทิ้งเวลากัดไอ้ พวกเนี่ยมันก็จะอยู่บนหน้าเอง ถ้าใครอยู่คนเดียวตอนคืนอ่ะทาไปเลย ถ้ามีขมิ้นใส่ดานนิดนึงยิ่งดีไม่ต้องไปใส่หลายใส่อย่างละ ดูแต่หน้าเองอ่ะไม่ต้องให้มันเหลืออย่างละครึ่งช้อนชาก็ได้ผสมผสมลงไป มันทำให้หน้าชุ่มชื่น ส่วนครีมเซรั่มยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เองใช้ เวลาเองอาบน้ำอะไรแล้วเองก็ใส่ปกติได้จ้ะเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่นี่คือมาบอก เคล็ดลับ ที่ฉันออกนวดหน้าเพราะว่า มันช่วยให้มือได้ออกกำลังกายได้ เวลาแก จะเริ่ม ก็มือ เอ็งขอมได้มันจะเหี่ยว ที่นี่เวลานวดหน้า มันจะเกร็ง ทั้งห้านิ้วเลยเหมือนเอ็งกดตรงเนี่ยขึ้นไปจะคิดดูนะ กว่าจะนวดเสร็จอะ ใครมีเวลาก็นวดหลายใครมีเวลาไม่มีเวลาก็นวดหน่อยแต่ขอให้นวดได้ทุกวันเพราะมือเองเก่งเหมือนมือเด็กเองได้ออกกำลังกายไง เห็นไหม มันอยู่ในไปในตัวของมันเองเลยจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ กินได้คุยได้ หากเสียมารยาทอะไรไงก็ขอโทษด้วยจ้ะ ที่กินแล้วก็พูดได้บางทีก็มีนั่นแหละเนาะเป็นเรื่องปกติ อิ่ม อร่อยมาก ใช่แล้วไม่มีค่อยมีเวลาจ้ะ ต้องรีบกระโดด อยู่สองคน ไม่มีเด็กน้อย ฉันถูทุกอาทิตย์ จนมาคนก็ได้ถูเดือนละครั้ง ฉันถูทุกอาทิตย์ <laughs> ไปก่อนได้จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเวลาลงคลิปต่อไปอ่ะมันจะไปเด้งขึ้นกระหนาจอโทรศัพท์ตัวเองด้วยจ้ะไปก่อนละจ้ะบ๊ายบาย